สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็เป็นกับข้าวง่ายๆอีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะผัดถั่วฝักยาวกับหมูยอกันนะคะ กับข้าวที่เราทำแต่ละวันเนี่ยก็เป็นกับข้าวง่ายๆค่ะ ที่เราก็กินกันในครอบครัวในชีวิตประจำวันนี่แหละค่ะ เพราะฉะนั้นสำหรับเพื่อนๆที่ชอบแนวนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์นะคะ วันนี้เราก็หั่นหมูยอเป็นขนาดตามที่ต้องการนะคะ แล้วก็เอาไปผัดกับกระเทียมเจียวค่ะ ให้หอมๆเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ถั่วฝักยาวหั่นฉลับๆลงไปค่ะ จะได้สุกง่ายนะคะ ปริมาณก็ตามที่ชอบเลยค่ะ อาหารจานนี้ง่ายๆค่ะ ไม่ไม่มีอะไรยุ่งยากมากมาย ทำ เสร็จเรียบร้อยเร็วๆ ทำได้เร็ว ทำกินเร็วๆค่ะ ทำง่ายมากด้วย ผัดวันนี้เราจะใส่เต้าเจี้ยวนะคะ ใส่เต้าเจี้ยวแล้วก็ใส่น้ำนิดนึง เพื่อให้มีน้ำผัดขลุกขลิกค่ะ บ้านเราชอบเวลาทำกับข้าวแบบผัดๆแบบนี้ก็อยากก็ชอบให้มีน้ำผัดด้วยนะคะ ใส่น้ำปลาใส่ซีอิ๊วขาวลงไปค่ะ แล้วก็น้ำมันหอยนะคะ ผัดให้เข้ากัน บ้านเราก็ตัดน้ำตาลนิดนึง แต่ถ้าเกิดใครอยากจะใส่ผงชูรส ผงปรุงรสอะไรก็ได้นะคะ ตามสะดวกเลยค่ะ อาหารจานผัดไม่มีอะไรยุ่งยากมากมายหรอกค่ะ แค่นี้น่ะก็ได้กินแล้วค่ะ เดี๋ยวโรยพริกไทยอีกสักหน่อยก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ กินง่ายๆในเวลาที่เราเร่งรีบ แค่นี้เองค่ะ จัดใส่จานพร้อมเสิร์ฟ มีข้าวสวยร้อนๆสักจานหนึ่งนะพริกน้ำปลาอีกถ้วยหนึ่งแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูง่ายๆของเราในวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว
หอมมากๆเลยหอมมากหอมมาก น่ากินมาก
หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะสำหรับการรับชมคลิปในวันนี้
ๆน่ากินมากค่ะ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ร้อย
สวัสดีค่ะทุกคนขอบคุณมากๆค่ะ